ส่องฟีดแบ็กตอนจบเกมรักทรยศแฟนละครว่าไง ต้องบอกเลยว่าเดินทางมาถึงตอนจบแล้วสำหรับละครเรื่องเกมรักทรยศ กับบทสรุปเรื่องราวความรักและการแก้แค้น ที่ฟาดฟันกันไปมาอย่างมีชั้นเชิง ของหมอเจน อาทิน และเคส หลังส่งความสนุกเข้มข้นของการเชือดเฉือนของตัวละคร มาตลอดทั้ง สิบหก ตอน แฟนๆ ได้เห็นจุดจบและจุดเปลี่ยนของชีวิตของตัวละครแต่ละตัวได้อย่างชัดเจน ลุ้นและเอาใจช่วยให้ทุกคนหลุดพ้นจากความทุกข์กันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ และวันนี้เราก็ไม่พลาดที่จะพาทุกคนมาดูกันว่าแฟนๆ ละครคิดอย่างไร กับเกมรักทรยศตอนจบกันบ้าง เล่นดีกันชิบหายเลย นักแสดงคุณภาพของแท้ น้ำเสียงสั่นๆของหมอเจนคือที่สุด อาทินคือทิ้งทุกอย่างไปแล้ว จะมาเรียกร้องอะไรอีก แฮชแท็ก เกมรักทรยศ แฮชแท็ก เกมรักทรยศตอนจบ เป็นละครรีเมคที่ดีมาก ไม่จมไม่หาย ไม่ติดภาพจำเก่าๆเวอร์ชั่นก่อนหน้า ปรับบทให้เข้ากับสังคมไทย แบบเนียนละเอียด นักแสดงเล่นดีแบบ perfect ไม่มีตัวไหนด้อยเลย รางวัลต้องเข้า ไม่เข้าเรื่องนี้ก็ไม่รู้จะให้เรื่องอะไรแล้ว แฮชแท็ก เกมรักทรยศตอนจบ ชอบความเวอร์ไทย ปรับบทให้หมอจิตแพทย์ นางเอกเป็นจิตแพทย์ที่เก่งมาก แต่พอเจอปัญหากับตัวก็ไปไม่ถูกเหมือนกัน แสดงให้เห็นว่าเราทุกคนก็เปราะบางได้เหมือนกัน ชอบความนางเอกมีความรักใหม่ แฮชแท็ก เกมรักทรยศตอนจบ คนดูอินกันทุกนาทีจริงๆ ฟีดแบ็กคนดูตอนจบ